ไอ้ยัดเจ ไอ้ยัดเจ ไปไปเซลบร นำหน้าเพื่อน ไอ้ยัดเจ โอ้ เกมนี้ชิง เอ็ม วี พี กันใช่ไหมเพื่อน มาดิ โอ้ ได้เลยพี่ชาย เราจะแย่ง เอ็ม วี พี กัน ไอ้เหี้ยมันแย่งนกกูไปแล้วอีไม่ใช่ดอกเกน โอ้โหมันได้สามคิวเลยเหรอวะ อย่างนี้ใครช่วย ไว้ไปละ ได้ได้คิวหนึ่ง เอ็ม วี พี อยู่ไม่ห่าง โอ้โหเลือดหลังป้อมกูเอีย เฮ้ยทีมทีมทีมมันจะฆ่ากูแล้วทีม ป้อมเรากำลังจะตาย โอ้โอ้โอ้ ฆ่ามันเร็วทีม เออโตโลงัดกูฟิเอ็กคิวนี่กูตายห่าแล้วเนี่ยสวยกูได้สองคิวแล้วเพื่อน เดี๋ยวกูด้วย กูแหลก ทีม ทีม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 มันจะฆ่ากูแล้วทีม กูรัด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 กูจะรัดก่อนโอ้โห ไป ทีมกู ไอ้เหี้ยโต เฮ้ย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  เฮ้ยมันเก็บสองเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยนี่ยังมาลัดยิบกูอีกไอ้เหี้ย กูได้ ลาดคีเปอร์ ว่าลาดก่อนมึงเหมือนกันเฮ้ยจะลาดไม่ทันนี่อ่ะ อ๋อไม่ใช่ลาดจะ solo queue เมื่อกี้ อยู่ว่าเปล่าในปุ่มซ้ายนี่ เฮ้ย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  กูหิว buff ฟ้าเพื่อนกูหิว buff ฟ้าใจเย็นกูหิว buff อยู่ มาดิ ถ้ากูยังตึงกูได้เอ็มแน่กูเอ็มแน่กูเอ็มแน่โอ้โหเทนเพื่อน ฆ่ามัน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 โอ้ไอ้เหี้ยเทนกูเอาไปสองแล้ว เฮ้ย พี่เขาตึงเลยหรือไง ว่าสองแค่นั้นแหละ อ้าว เพื่อนสตึงเลยเกมนี้ โอ้ ดูถูกกันเกินเพื่อน มึงโยนแล้วมึงโยนแล้วมึงตายแล้วเพื่อน แค่นั้นแหละ โอ้โหเยอะอย่างนี้ไอ้เหี้ยเต็มป่าเลยเพื่อน โอ้ ใจเย็นพี่ชายอ้าวมึงโยนแล้วเพนเอ้ย โอ้โห ว้า เราจะอยู่ยังไงเพื่อนเราจะอยู่ยังไง เรากำลังจะตาย เรากำลังจะแพ้ด้วย ช่วยด้วยเราเรายังแพ้เพื่อน เอ็มกูไม่สนแล้วเพื่อนกูขอชนะว่า โอเคคีบไปละตัวหนึ่ง เฮ้ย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 อ้าว ไอเอ็มมาได้หิวเอ็มกัน อ้าว โอ้โห ไอเอ็มวะ ที่สามโอ้โห so bad ดูเอเอ็มไอ้เหี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์เอ็ม what the fuck มันเอ็มได้ยังไง damage กูก็เยอะกว่า teamfight ก็พอกันโอ้โห